ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในสวน เดี๋ยวมาเคลียร์แซนด์วิชนิดหนึ่งแซนด์วิชที่เคยทำไว้มันหมดละ ก็จะสอนคนงานใหม่คือตะชุมนี่แหละ จะสอนแค่ทำ ในสวนลุงตุ้มเนี่ยทำไว้ หลายก้อนเลยครับเดี๋ยวตะชุมไปเอาฟางกับขี้วัวมาเด้อ
ครับ
ทำไว้หลายก้อนเลยครับตรงนู้นก็มีนะครับตรง นู้น ตรงนู้น มันเริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเติมมันเพราะว่าทำไว้ในคลิปก่อนๆก็มีทำไว้ ให้ดูแล้วยอดดูก็เยอะนะครับ แซนด์วิชเนี่ยมีประโยชน์ครับบางคนดราม่ากันเยอะแยะว่า จะทำให้น้ำเน่าจะทำให้อะไรต่ออะไร จะมีปัญหาปลาตายหมดเรื่องของเขา แต่เราทำแล้วเราได้ผลนะครับเราก็ทำด้วยวิธีการของเราอ่ะ คือทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับปริมาณ ถ้าบ่อเล็กนะคุณไปใส่เยอะมันก็เน่า มันก็เรื่องปกติธรรมดามันก็ปลาก็ตาย แต่นี่บ่อเราใหญ่ นะครับเราก็ใช้ 3-4 ลูก ลองดูมันจะทำให้น้ำใสด้วยครับ เชื่อว่าคนที่ดราม่ากันเยอะๆพูดกันแบบ ไม่เข้าใจอ่ะเขาไม่ทำหรอก นะ ที่คนทำเขาก็รู้อย่างเราทำเนี่ยเรารู้ว่า มันมีประโยชน์ยังไง เราก็จะสอนแกนะครับเตรียมของมาพร้อมแล้วตะจุมเอาฟางลง เอาฟางลงเลย พอดีฟางชุดนี้ค่อนข้างที่จะ ดีนิดหนึ่งว่ามันเริ่ม เป็นฟางเก่าแล้วย่อยสลายง่าย และอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นฟางเก่าเนี่ยมันจะดีเพราะว่าสารเคมีที่อยู่ในข้าวเนี่ยมันจะหายไปนะครับถ้าเกิดเป็นฟางใหม่ๆมันอาจจะมีสารเคมีเพราะว่าชาวนาเนี่ยก็ทำ แบบใช้สารเคมีเอาปุ๋ยใส่เลยเอ้ยตะจุมเอานี่ใส่เอาขี้วัวใส่เลย ใส่ไว้ตรงกลางนะ ไม่ต้องกระจายออกมาข้างนอกนะ เดี๋ยวมันลงน้ำแล้วมันจะใส่ไปครึ่งเดียวครึ่งถุงพอ โอเคพอ เขี่ยวมาหน่อยเดี๋ยวจุ่มเขี่ยมาหน่อยนิดนึงเขี่ยนิดเดียวนะไม่ต้องลงนะข้างโอเค อ่ะเอาฟางใส่อีก ฟางใส่อีกชั้นหนึ่ง ใส่ไปให้เต็มเลย ขี้วัวกับฟางเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำปฏิกิริยากันแล้วก็จะกลายเป็นแพลงก์ตอนเป็นไรแดง ให้ปลาได้กินนะครับปลาที่อยู่ใน สระเนี่ย ก็มีพอสมควร พวกนี้จะทำให้ปลาไม่มีกลิ่นด้วยนะครับไม่มีกลิ่นคาวด้วย เอาใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปอีก ใส่ไปให้หมดนะ เท่านี้ละแล้วก็ขี้วัวใส่อีกรอบหนึ่ง ขี้วัวนะอีกลูกหนึ่งใส่เลย เนี่ยเป็นแซนด์วิชแซนด์วิชก็คือมันก็จะเป็นชั้นๆนะครับเหมือนกับแซนด์วิชแบบคนกินแต่นี่ทำเพื่อให้ปลากิน เดี๋ยวเอาฟาง มาอีกก้อนหนึ่งไหมฟางมาอีกชุดหนึ่ง ปกเลย ฟาง ใส่ไป พอละตาจุน นะแค่นั้นพอปกไปแล้วเดี๋ยวไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรามาผสมน้ำ แล้วก็ราดเนาะ ไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเยอะเลยครับอยู่ที่ท้ายสวนเนี่ย เอามาขวดเดียวพอแล้วก็เอาถังน้ำมาด้วย ผสมกันแล้วก็เดี๋ยวราดเลย หลังฝนตกมาใหม่ๆวันนี้เนี่ยอากาศเย็นมากนะครับที่พนัสนิคมชลบุรีเนี่ย22 องศาเมื่อเช้านี้เอาครึ่งเดียวแต่จุ่มครึ่งเดียว เขย่าเขย่านะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราทำไว้เยอะเลยล่ะครับ เดี๋ยวจะทบทวนวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ พวกนี้เขาเป็นนะฮะโอเคพอละจุ่มนะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวตักราด แต่จริงๆแล้วอ่ะ เวลาเราทำแบบนี้นะฮะเราเอาไปราดในน้ำเลยก็ได้แต่ราดข้างบนก็ได้มันก็ไม่ได้เสียหายนะราดเลย นะราดตรงกลางที่ มีขี้วัว นะเดี๋ยวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ ขี้วัวเนี่ยจะทำปฏิกิริยากันนะครับเพื่อ กลายเป็นปุ๋ยเป็นแพลงก์ตอนเพื่อให้เป็นอาหารปลา เราทำแบบนี้ สวนนี้ทำมา5 ปีแล้วครับ เราทำแบบนี้มาตลอดนะใครจะดราม่ายังไงก็เรื่องของเขานะครับคนก็ไม่ทำนะเราเช่นทำไมเราใช้สุ่ม เพราะว่าถ้าเราตั้งเป็นก้อนเป็นอะไรพวกนี้ มันจะกระจายนะครับตั้งไว้ในนี้หรือว่าจะทำคอกมันก็กระจายเราสะดวกที่จะใช้สุ่มเราก็ใช้สุ่ม เป็นสุ่มไก่ปกติธรรมดาเนี่ยอันเนี้ยลุงตุ้มซื้อมาน่าจะประมาณ3 ปีละจะเห็นคลิปเก่าๆของลุงตุ้มทำก็สุ่มก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็ยังยิ่งสุ่มยิ่งแช่น้ำ เป็นไม้เนี่ยแช่น้ำเนี่ยก็ยิ่งจะดีมันจะทนนะครับแล้วก็ เรา ทำเอาถัง 20 ลิตรเนี่ยผูกไว้เพื่อให้สุ่มมันลอยไม่ให้มันจมนะครับเดี๋ยวลุงตุ้มขออนุญาตนิดหนึ่ง ช่วยเขายกลงข้างล่างก่อน เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ลอยไป เอาลงน้ำละ มันก็จะลอยน้ำอยู่ ถังก็จะทำให้ balance นะครับ สุ่มมันจะไม่จม เนี่ยพวกเนี้ยข้างล่างปลามากัดกินมันก็จะ ค่อยๆทยอยยุบไปแล้วก็เติมกระจุม นะในแปลงนี้เรามีรู้สึก 3-4 ลูกอะ่ะ แล้วก็เติมให้หมดเลยนะ ไอ้แปลงข้างๆด้วยเดี๋ยวใช้เวลาสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ย ไม่ต้องเข้าสวนต่างๆเพราะว่าเราตัดหญ้าทุกอย่างไว้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไร เราก็มาเคลียร์ เรื่องของสุ่ม ที่จะทำแซนด์วิชให้ปลาเนี่ยอยู่ในสวนเรา ไอ้ตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้เอาถังอีกลูกหนึ่งมาผูกนะ ถังเรามีอยู่นะ ถังที่เรามีอยู่ข้างบนนะเอามาผูกให้มันประคองให้มันเดี๋ยวมันจะลอยของมันไปไม่ต้องผูกไว้ริมๆหน่อยมันลอยไปไหนก็ช่างมัน นะ ลุงตุ้มทำแบบนี้ ก็อีกครั้ง ใครจะว่าไงช่างเขาไอ้คนที่ว่าเราอ่ะเขาไม่ทำหรอกนะครับลุงตุ้มทำสวนเกษตรอินทรีย์แบบนี้ทำแบบนี้เป็นอินทรีย์จริงๆนะครับ แล้วก็อยู่แบบมีความสุขความสุขแบบวัยเกษียณลุงตุ้มจัดสรรสวนขายนะครับจะเห็นว่าถ้าย้อนเข้าไปดูคลิปหลังๆก็จัดสรรเป็นแปลงแปลงละ1 ไร่ 1 ไร่ แต่ของลุงตุ้มเนี่ย4 ไร่นะครับ4 ไร่ที่ทำแบบนี้ หรือใครต้องการที่มากกว่า1 ไร่ก็ซื้อ2 แปลง3 แปลงติดกันไปนะ ก็อาศัยว่าได้สอนลูกน้องทำบ้างทำเองบ้างแล้วก็ ไปทำให้ลูกบ้านบ้าง แบบนี้ชีวิตมันก็มีความสุขในวัยเกษียณครับขอบคุณที่ติดตามลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์นะครับ จะพยายามทำ คลิปที่มีสาระแบบนี้ ให้ FC ลุงตุ้มดูขอบคุณครับ